เดซี่นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเดซี่อ่ะลูดี้นะครับลูดี้เนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ลูดี้น่าจะถึกสุดแล้วแล้วก็อีกตัวนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเบลิก้านะครับเอลิเซีย skill เร่ง turn ของเอลิเซียเนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อ skill ของลูดี้นะครับติด cooldown อ่ะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือซุนหงอคงนะครับซุนหงอคงเนี่ยผมเอาเซตปาร์คคาวมาใส่เลยนะครับผม ถามว่าถ้าลิงต่ำกว่า C6 ผ่านไหมก็มีโอกาสที่จะผ่านได้นะครับผมขอให้คุณอัพ skill แล้วก็ ตีให้แรงพอก็ผ่านนะครับเริ่มแรกนะครับเราจะยกโล่ลูดี้ก่อน หลังจากนั้นคางุระก็จะใช้คมดาบ พอคางุระใช้คมดาบปุ๊บ ให้เราเร่ง turn นะครับต่อด้วยลิงนะครับผมเพื่อฮิวเพื่อนๆเลยรอบหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหลังจากคางุระคมดาบเนี่ยให้เราเร่ง turn สม่ำเสมอนะครับผมห้ามลืมนะครับถ้าเราไม่ได้เร่ง turn แล้วเราดันไปใช้ลิงนะครับเพื่อฮิวเพื่อทำ damage เนี่ยมันจะติดเกาะคางุระไงเราจำเป็นที่จะต้องเร่ง turn หลังจากที่ คางุระเนี่ยใช้ skill คมดาบเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่คางุระใช้ skill คมดาบเราเร่ง turn เสร็จแล้วนะครับเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลิงทำ damage นะครับผมอยากให้คุณไปโฟกัสเรื่อง skill ของคางุระด้วยนะครับถ้าสมมติ skill ยังติด cooldown อยู่ของคางุระนะถ้ายังติด cooldown อยู่เราสามารถเอา skill อะไรคั่นได้ไหม skill เราคั่นได้นะครับก่อนที่เราจะใช้ลิงเนี่ยเราก็ใช้เดซี่บนนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้ลิงอีก skill หนึ่งที่เราจะใช้คั่นเวลานะครับก็คือยกโล่นะครับพยายามยกโล่กับใช้ skill บนเดซี่เนี่ยให้บ่อยๆพิษเขาจะเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยถ้าเขา skill ใส่นะครับพิษเขาจะเพิ่มเนี่ยเราก็เร่ง turn ไปนะครับ นี่เหลือ2เหลือ1นะครับจบไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับชั้น18คร่าวๆนะ